วันนี้กบทำโกยซีหมี่เจนะคะ ก็วิธีการทำไม่ยาก เริ่มต้นก็แช่ <coughs> ฟองเต้าหู้ เห็ดหอมนะ แล้วก็หั่นหน่อไม้เป็นเส้น เอาไปต้มให้ได้ ยี่สิบ นาที สะเด็ดน้ำพักไว้นะคะ ในส่วนของเส้น เราก็ไปลวกให้สุกนะคะ สะเด็ดน้ำให้แห้ง แล้วก็พักไว้เช่นเดียวกันเนาะ พอเรียบร้อยเสร็จประกอบร่างกบก็จะคั่วนะคะ ตั้งกระทะคั่วเห็ดหอมบีบน้ำออกนะคะ น้ำที่แช่เห็ดหอมเก็บไว้ เดี๋ยวทำน้ำซุปนะ แล้วก็คั่วเห็ดหอมหน่อไม้นะคะ คั่ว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 เข้าด้วยกัน <coughs> แล้วก็เห็ดชิเมจิด้วย คั่วเข้าด้วยกัน พอคั่วเข้าได้ดีแล้วเนี่ย พอเริ่มหอมปุ๊บ ใส่น้ำเห็ดหอมลงไป ปรุงรสด้วยซอสเห็ดหอม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนะคะ แค่นั้นเอง แล้วก็น้ำมันงานะ พอปรุงรสเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะผสมแป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป คนให้เร็วๆ ให้น้ำขลุกขลิกเล็กน้อยนะ อ่า รสชาติจะคล้ายๆราดหน้า แต่มีกลิ่นของน้ำมันงาชัดเจนนะคะ เอาเสร็จแล้วเส้นเนี่ย กบก็เอาไปทอดนะ หลังจากสะเด็ดน้ำแห้งแล้วนะคะ แล้วก็ทานด้วยกันแบบนี้เลยเนาะ ตักน้ำราดก็เสร็จ เดี๋ยวขออนุญาตนะที่กบใส่ฟองเต้าหู้ด้วย เพราะอยากให้มันมี texture นะ น่ากินมาก อื้อหือ มันจะมีความหอมของหน่อไม้น่ะ ตัวเส้นก็จะเป็นเส้นทอดกรอบนะคะ หืม หอมฟองเต้าหู้ หอมน้ำมันงา ทานด้วยกันอร่อยมากๆเลย กินเจไม่จำเจแบบเท่ๆกับช่างกบ ลองดูนะ